สวัสดีครับผมณัฐวุฒินะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาปลูกผมที่คลินิกแอริสนะครับ ก็คือบริการส่วนมากก็ ทั้งหมดก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นจากที่เมื่อตอนเข้ามา แล้วก็ตอนนี้ปลูกเสร็จก็รู้สึกก็อบอิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็เข้ามาปลูกครับราคาไม่แพงมากแต่คุ้มกับการบริการครับ แล้วก็การใส่ใจแล้วก็ ช่วงการติดตามผลหลังจากนี้ครับ ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆเข้ามาปลูกครับครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะ อันนี้หลัง หลังปลูกเสร็จทันทีของพี่ณัฐวุฒินะคะ กราฟแน่นๆเลยนะคะ ไม่เจ็บด้วยแผลค่อนข้างเล็กนะคะ เจ็บไหมคะระหว่างทำพี่ณัฐวุฒิ
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาในเพจได้นะคะ ปลูกผมทันอันนี้หลังปลูกผมเสร็จทันทีนะคะแบบ FUE นะคะ โอเคค่ะยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่ณัฐวุฒิ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ